อั้ม พัชราภา เบื้องหลังสะเทือนใหม่ดาวิกา เตรียมแซงขั้นที่หนึ่ง เบื้องหลังเบอร์หนึ่งสะเทือน ตัวเลขขยับเข้าใกล้มาทุกทีสำหรับยอดติดตามไอจีของสาวซุปตาร์สาวอย่างอย่างอั้ม พัชราภาไฮใช้ชื่อที่ครองอันดับหนึ่งมา มา มานานกว่า และน้องใหม่มา มาแข่งแข็งแรงแข็งแรงทุกโด่งอย่างใหม่ดาวิกาโซที่ล่าสุดตัวเลขใกล้ตัวเลขสาวใหม่พุ่งทะลุขึ้นไปเพียบในจำนวน สิบสอง ล้านเท่านั้นกับซุปตาร์สาว สาวรุ่นสาวรุ่นพี่พี่เรียบร้อยด้วยยอดยอดน้อยกว่าสาวอั้มเพียงแค่ แปดหมื่น กว่าคนเท่านั้น โดยในอินสตาแกรมของใหม่ดาวิกาล่าสุดตอนนี้ขึ้นไปแตะที่ ที่สอง หนึ่งสองสี่สี่ศูนย์สามแปด แปดแปดสามล้านฟอโฟ ฟอลโลว์ซึ่งผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นเช่นวันละ ห้าพัน คน และสังเกตได้อย่างอย่างช่วงที่เธอได้โพสต์เซ็กซี่เซ็กซี่ขณะทะเลและเดือดก็ยิ่งทำให้ยอดผู้ติดตามของเธอเพิ่มขึ้นในทะลุ หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นคนต่อวันเลยก็ว่าได้ ส่วนของอั้ม พัชราภาอย่างนั้นก็ที่อยู่ที่หนึ่งสองสี่แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดล้านฟอโฟและทำทำเอาถ้าเอามาบวกลบกันในไอจีของใหม่ดาวิกายอดติดตามห่างจากอั้ม พัชราภาเพียงแค่แปด แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่โฟด้านด้านว่าไม่เกิน